การรถไฟแห่งประเทศไทยจัดงานหัวลำโพง In Your Eyes ระหว่างวันที่ 22 ธันวาคม 2564 ถึง 16 มกราคม 2565 เชิญชวนประชาชนคนไทยทุกคน ร่วมเติมเต็มภาพความสุข และแบ่งปันมุมมองไปพร้อมๆ กับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าของชาติ ผ่านไฮไลท์ 10 จุดสำคัญของการรถไฟ และสถานีหัวลำโพง ที่มีอายุยาวนานถึง 105 ปี นายนิรุต มณีพันธ์ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยกล่าวว่า ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนเข้าร่วมงานหัวลำโพง In Your Eyes ซึ่งจัดขึ้นณสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ระหว่างวันที่ 22 ธันวาคม 2564 ถึง 16 มกราคม 2565 เพื่อร่วมเติมเต็มภาพความสุขและแบ่งปันมุมมอง ควบคู่กับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่สำคัญของสถานีหัวลำโพง ที่มีอายุยาวนานกว่า 105 ปี ลานน้ำพุหัวช้าง ในอดีตเคยเป็นหลุมหลบภัยทางอากาศ ป้ายด้านหน้าสถานีหัวลำโพง ตรงด้านหน้าของสถานีจะมีตัวอักษรปูนปั้นคำว่า สถานีกรุงเทพ ติดอยู่บนโถงระเบียงทางเข้า ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทาง สถาปัตยกรรมภายนอกสถานีกรุงเทพ ซึ่งตัวอาคารเป็นรูปโดมสไตล์อิตาเลียน ผสมผสานกับศิลปะยุคเรเนซองส์ ระเบียงด้านหน้าสถานีหัวลำโพง สวยงามด้วยกระจกสีที่ช่องระบายอากาศทั้งด้านหน้าและด้านหลัง และนาฬิกาบอกเวลาที่มีอายุเก่าแก่เท่าๆกับตัวอาคาร เน้นลักษณะภายนอกของมนุษย์และธรรมชาติ เก้าอี้วงรี ถือเป็นสัญลักษณ์ประจำสถานีรถไฟ เป็นเก้าอี้รูปทรงคล้ายหมวกปีกถูกทับจนแบนยาว ส่วนปีกหมวกเป็นที่นั่ง ตัวหมวกเป็นพนักพิง ปิดท้ายกันที่รถจักรไอน้ำแปซิฟิกรุ่นเลขที่ 824 และ 850 ที่ถูกใช้การหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 รถจักรไอน้ำทั้งสองคันนี้นำมาใช้งานในเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2492 โดยใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิง ต่อมาได้ดัดแปลงให้ใช้น้ำมันเตาเป็นเชื้อเพลิงแทนในปี 2514 ปัจจุบันการรถไฟใช้ทำเป็นขบวนรถนำเที่ยวในโอกาสพิเศษที่สำคัญๆ ปีละ 6 ครั้ง ชมการแสดงจากวงดุริยางค์ซิมโฟนีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ร่วมบรรเลงเพลงพร้อมวาทยากรที่ได้รับการยอมรับทั้งในประเทศไทยและในระดับโลก คุณทฤษฎี ณ พัทลุง และในทุกช่วงบ่ายวันเสาร์และอาทิตย์จะมีดนตรีมาแสดงภายในโถงกลางสถานีหัวลำโพง เพื่อสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงาน